ลองดู
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแคะกระปุกออมสินนะคะ
นี่นะครับ
อันใหญ่ฝากวันละกี่บาทนะคะเนี่ย
วันละสี่สิบบาทครับ
เก็บ <laughs> มาเรื่อยๆ
ฝากทุกวัน
เก็บทุกวันวันละสี่สิบบาท
อันนี้ วันละห้าสิบบาทครับทุกวันหนึ่งเดือนจะแกะครั้งหนึ่ง
อันนี้ ค่ะอันนี้จะ ใช่ใช่อันนี้ฝากประจำ
อันนี้ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
วันละสี่สิบบาทนะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะว่า แกะดูข้างในว่าฝากวันละสี่สิบบาทจะได้ตังค์กี่บาทนะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อน เดี๋ยวจะเราเราจะมาเริ่มแกะคลัง อันนี้จะแกะเดือนละครั้งนะครับ
อ้าว
อันนี้ไว้ก่อนนะครับ
อืมอย่างเงี้ย อันนี้จะไปฝากประจำให้ลูกสาว เดือนละครั้ง เดือนละพันห้า
เดือนละเท่าไหร่
ฝากกับธนาคารสามปี สามปี เดือนละพันห้านะ
ไปนะ
แก้แล้วเนี่ย เดือนละพันห้าจะเป็นห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ
อืม
แต่เงินต้นยังไม่รวมดอก เดี๋ยวจะเริ่มนับกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันก่อนนะครับ อันนี้ฝากประจำนะครับ ครั้งนี้ หยอดกระปุกวันละห้าสิบบาทหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่บาท นี่ครั้งที่สองครับ
ต้องสี่ห่างถือว่าเงาได้ทั้งหมดหนึ่งพันเท่าไหร่นะคะ
เก้าร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบบาท นี่ฝากประจำนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ฝากประจำหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ไป
เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
ช่อง
ช่อง Bird Aom n.preem Family วะค่ะ กดปิดเลยเหรอ?